นี่แค่ส่งการบ้านคริส หอวังนุ่งวันพีซสุดเซ็กซี่ เล่นเซิร์ฟสเก็ตแซบทะลุไอจีคริส หอวังโชว์ความแซบทะลุไอจีสวมวันพีซโชว์หุ่นเป๊ะ เล่นเซิร์ฟสเก็ตริมสระว่ายน้ำ กดไลค์ร้องว้าวกันเป็นแถวเลยทีเดียว กักตัวอยู่บ้านนานๆ ต้องทำกิจกรรมแก้เหงากันบ้างสำหรับนักแสดงสาวสวยสุดเซ็กซี่ อย่างคริส หอวัง ขอเลือกกิจกรรมยอดฮิตกับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตแต่ต้องบอกว่าการเล่นเซิร์ฟสเก็ตของเธอนั้นไม่ธรรมดา เพราะจำลองบรรยากาศเหมือนอยู่ริมทะเลมาเลย ด้วยการสวมชุดว่ายน้ำวันพีซเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่รอบๆขอบสระน้ำบ้านตนเอง นอกจากจะโชว์ลีลาการเล่นที่พลิ้วบิดเอวได้เซ็กซี่แล้ว งานโชว์หุ่นสุดเป๊ะก็ต้องได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งคริสได้บอกถึงคลิปนี้ว่าไม่มีไรอย่างมากก็ล้มลงไปในสระพร้อมกับบอกว่าเป็นการส่งคลิปเป็นการบ้านให้กับน้องสาวพลอยหอวัง ที่ชื่นชอบกิจกรรมนี้เช่นกัน ส่งวิดีโอให้ครูแอดพลอย นางส่งกลับมาว่าย่อย่อย่ออีกค่ะ หลายคนเห็นแล้วต่างปรบมือให้กับความแซ่บทะลุไอจีให้ไปเลย ขอขอบคุณภาพคริส หอวัง ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ